สวัสดีค่ะ อ่ะ เที่ยงกว่าแล้วคุณผู้ชมมาค่ะ หาอะไรรองท้องกันก่อน
Okay.
ว่าจะอุ่นหน่อไม้แกงหน่อไม้ ทอดปลาส้มตำอะไรก็ <laughs> ไว้ก่อนนะนา
รีบก่อนเลยหิว
ทีนี้ <laughs> หิว หิวจัด เดี๋ยวนี้จะมาแก้ตัวจะมาชงเป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะ แชร์สูตรไปในตัวเลยนะ
Okay.
ไม่รู้ว่าเคยแชร์ไปหรือยังนะคะ น้ำกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ร้อนๆนะ เพิ่งชงเสร็จใหม่ๆ 5 ช็อตหรือ 150 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลกรวดหรือว่าน้ำตาลทรายแดงอะไรก็ได้ พวกน้ำตาลไม่ขัดสีพวกเนี้ย เครื่องดื่มจะรสชาติดีนะคะ หวานกลมกล่อมไม่หวานแหลมนะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนิดนึงตามด้วย ครีมเทียมข้นหวานหรือว่านมข้นหวานนะคะ เราเลือกใช้ยี่ห้อที่ เขารับรองว่าไม่มีไขมันทรานส์นะ อันนี้จะเป็นหวานกลางๆไม่หวานมากนะคะ ความหวานนี่ปรับตามชอบนะ แต่ก็หวานมากไปก็ทำลายสุขภาพเนาะ คนให้นมข้นหวาน เพิ่มความหอมมันจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะที่มีติดตู้นะคะ ไอดีนนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมเครื่องดื่มของเรานะ ใส่มือนะ อย่าไปใส่เยอะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนผสมของคาปูชิโน่ ทีนี้จะเป็นคาปูชิโน่ได้ก็ต้องมีโฟมนมใช่ไหมคะ อันนี้เป็นนมเย็นจัดจากตู้เย็นนะ เป็นนมสดรสจืดเนี่ยค่ะ
Okay.
เราก็ใช้ที่ตีมือถือนี่นะ สะดวกดีนะ เราก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้นมเช้านี้ ก็เทส่วนผสมของเราลงไป เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ1นิ้วนะคะ 1ข้อมือนะ เรานมหนาๆนุ่มๆลงไป เรียบร้อย กินลูก เอาอีกเหรอ เอา กินไม่เคยอิ่มเจฟฟี่นี่ กินแล้วก็นอนแล้วก็เห่า ฟ้าร้อง ฟ้าแลบนี่ก็แบบ โอ้ วิ่งหางจุกตูด ตัวใหญ่ใจประซิว โอลิเวอร์ you want some โอลิเวอร์ ออลิเอาไหมขนม เอาไหม โอลิเวอร์ เอาไหม อ่ะ สูตรโฮมเมดบ้านๆ แต่ว่าอร่อยได้เรื่องได้ราวนะคุณผู้ชม อ่ะ ดื่มด้วยกันค่ะ เชียร์ อร่อยเป๊ะเหมือนเดิม กินขนมปังหมูหยองน้ำสลัด ง่ายๆ เติมลูกเกดเข้าไปหน่อยนะคะ ชอบกินขนมปังลูกเกดนะ ลูกเกด คือมันเข้ากันนะ ความนัวๆกับความหวานมันเข้ากันทำให้ไม่เลี่ยน <laughs> ยัดลูกเกด ใส่ลงไปตรงกลางพอประมาณ ลูกเกดนี่สมัยตั้งแต่ไปเที่ยวอังกฤษนะคุณผู้ชมยังรสชาติอะไรยังเหมือนเดิมอยู่นะเก็บในตู้เย็น ได้หลายปีนะ <laughs> กินไม่หมดสักที เป็นบ้าหอบลูกเกดมา ไปเจอที่ห้างโอ้โหลูกเกด ถุงละกิโลน่ะบ้านเราแพงเนาะกิโลละตั้งเกือบ200คิดเป็นเงินไทยนะ ไปห้างที่โน่นน่ะเหมือนคล้ายๆห้างโลตัสบ้านเราเนี่ยแหละห้างใหญ่ๆน่ะลูกเกดกิโลหนึ่งจำได้ว่าไม่ถึง2ปอนด์นะปอนด์นิดๆประมาณไม่ถึง60บาทน่ะกิโลหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหดิฉันก็รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตื่นตาตื่นใจ <laughs> เพื่อนคุณพ่อบ้านพาไปซื้อนะเขาก็จะมองหน้าเราเอ๊ะอะไรของเธอ <laughs> มาเที่ยวตั้งไกล จะมาแบกลูกเกดกลับไปเหรออย่างนี้นะ ก็กลัวเขาจะมองว่า <laughs> เรามาจากเอเชียนะเราแบบไม่เคยกินลูกเกดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ <laughs> ซื้อประมาณ4กิโลมั้งขนาดเกรงใจนะ เกดแบบเป็นลูก ใช้ได้อยู่นะ น้ำสลัดนี่คล้ายแซนด์วิชโบราณ แต่วันหลังจะทำกินเองนะแซนด์วิชโบราณทำไม่ยากหรอกถ้าไม่ขี้เกียจ ไปตามความคาดหมายนะคะที่แบบทีมทนายเนาะของแม่ชมพู่อ่ะสรุปแล้วก็แถลงข่าวเปิดตัวเมื่อเช้านี่ในเมืองมุกดาหารเนี่ย คุณอัจฉริยะและทีมงานนะ จะมาช่วยว่าความให้ในฐานะของชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะไม่ได้ส่วนตัวนะแกออกตัวไว้ก่อนถึงแม้ว่า แกเนี่ยจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ <laughs> ทางฝั่งโน้น มีคดีความฟ้องกันไปฟ้องกันมานะ ไม่ได้เป็นการแก้แค้นใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> มาในนามชมรม ไอ้เราก็สบายใจแล้ว ได้เฮียอัดและทีมงานนี่ <laughs> มาเป็นทีมนะคุณผู้ชมไม่ได้มาคนเดียวนะทนายเนี่ย นำทีมโดยเฮียอัดใช่ไหม ทนายมี4คน2คนเนี่ย ช่วยในเรื่องคดี อีก2คนนะช่วยเขาเรียกว่า รักษาสิทธิ์ของพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยนะ ก็จะมีแบบที่ผ่านมาคุณอัจฉริยะแกบอกว่า ทางฝ่ายพ่อกับแม่นี่โดนละเมิดนะใช้คำว่าละเมิดก็คือ ให้ร้าย ในทางเสียหายต่างๆนานานะ ลงโซเชียลบ้างนะคะ ทัวร์ลงอ่ะนะช่วงแรกๆอ่ะ ทีนี้น่ะต้องคิดหน้าคิดหลังนะใครที่ไปว่าให้เขาไปพิมพ์ข้อความลงบน สื่อโซเชียลแบบ เสียหายนะเขาจะฟ้องนะ <laughs> เขามีทนายแล้วนะ ทั้งทางแพ่งและทางอาญานะ ทางแพ่งก็คือฟ้องเรียกค่าเสียหายนี่แหละ ที่เซเลบหรือดาราสมัยนี้ก็ชอบพูดว่ารับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นนั่นแหละแบบนั้นแหละถ้าคุณคิดว่าคุณตังเยอะนะคุณไม่ได้สะทกสะท้านกับการ ขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาที่สบายใจเลย อร่อยนะเนี่ย แครกเกอร์ถูกๆแต่ว่ามันไม่เลี่ยนเนาะ ซองนี้2 บาทนิดเอง แพ็คหนึ่งก็39 บาท ซื้อจากห้างใหญ่แล้วก็ ไปให้ลิงมีแพ็คเล็กๆนี่ตั้งเยอะ ลิงก็ชอบแต่ว่าจะเป็นสีแดงของลิง
Okay.
เนยน้ำตาลอ่ะ อันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะ ว่าไปอีกแต่ต้องรีบไปแต่หัววันเพราะว่า ไปช้าแล้วมันก็ค่ำค่ำแล้วเราก็จะแบบเหนื่อยเหนื่อยมากใช้พลังงานเยอะเวลาไปหา ให้อาหารลิงอ่ะ ไปครั้งที่แล้วอ่ะต้องไปไล่หมาด้วยหมามันก็หมาวัดนะเนาะมันก็แบบว่ามันจะมีตัวหนึ่งเจ้านินจาที่มันแบบหวงของกินมันจะ คอยกัน คอยรังแกเจ้าออปโป้นะออปโป้ก็โอ้ยแบบโดนเกือบโดนขย่ำวันนั้นก็ร้องโหยหวนแล้วก็ไปวิ่งถือไม้อะไล่แยกหมานะไม่ว่าหมาหรือคนเนาะถ้ามันโดน เอารัดเอาเปรียบโดน ทารุณกรรมอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ไม่อาจจะนิ่งดูดายนะ แถลงข่าวเสร็จแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย ทนายเขาก็พูดดีนะคะทนายทีมทนายชมรมเนี่ยนะ ของคุณอัจฉริยะเนี่ยนะเขาก็บอกว่า ขอทำความเข้าใจก่อนนะที่มาช่วยเนี่ยก็คือในนามของชมรมแล้วก็ไม่ใช่อัศวินขี่ม้าขาวนะมันก็บอก ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะกระแสข่าวโอ้อัศวินขี่ม้าขาวกำลังจะมาช่วยแม่อะไรเงี้ย มวยถูกคู่แน่งานนี้อะไรประมาณเนี้ยนะ ทนายนะแกก็พูดว่าไม่ใช่พวกเรานะไม่ใช่อัศวินขี่ม้าขาวหรอกถ้าจะมีฮีโร่หรืออัศวินเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับทางโน่น ทีมสืบสวนสอบสวนผู้เชี่ยวชาญแพทย์นิติเวชทีมงาน ซึ่งนำโดยท่านผบ.ตร.นะ พูดดีนะ <laughs> พูดให้เกียรติคนอื่นนะ <laughs> มาทีหลังก็คือแบบ จะมาช่วยเสริม แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อผู้เสียหายนะพูดทำนองเนี้ย พูดดีนะคุณผู้ชมพูดแล้วรู้สึกเราฟังแล้วรู้สึกเขาให้เกียรติแล้วก็เขาแบบ ไม่ได้อวดเบ่งมานะไม่ได้เป็นอัศวินขี่ม้าขาว ที่เขาพูดกันว่า ทนายชนทนายนะ ศึกทนายชนทนายว่างั้น แกก็บอกว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของวาทกรรมแล้วแต่ใครจะคิด อะไรยังไงแต่ความเป็นจริงก็คือเป็นเรื่องของความสูญเสีย ของครอบครัวเหยื่ออะไรเงี้ยนะ พูดดีนะทนายมาคนเดียวเปิดตัวคนเดียวเงี้ย3 คนยังไม่ถึงเวลาเฮียอาจบอกว่ายังไม่ถึงเวลาพูด เราก็สบายใจนะ <laughs> งานก็แล้วแต่เส้นทางยังอีกยาวไกลนะคะสำหรับคดีนี้นะแต่ที่แน่ๆคืนนี้ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะเราก็จะรู้กันแล้วว่า ใครฆ่าคุณมาลัยนะคะ <laughs> อย่าลืมติดตามเรือนร่มงิ้วทางช่อง 8 นะคะ